หมู่บ้านชาวเขาเผ่า เอ๊ะ มันดอยปุย อันนี้ดอยปุย
อ้าว
ดอยปุย ดอยปุย บ้านดอยปุย นี่ถึงแล้ว ถึงบ้านดอยปุยแล้ว
โอ้ย
นี่มีเด็กๆแต่งชุดไอ้นี่เต็มเลยเห็นไหม โอ
อืมน้องน่ารักเนาะ
้ ใช่เห็นไหมเขาจะต้อนรับเนี่ยมันก็มาแล้วน่ะ
ไดโนเสาร์กันฉ่ำ ไดโนเสาร์กันฉ่ำ
น้องมาต้อนรับแล้ว
อุ้ยน้องระวังรถ
ใช่ เขาก็จะวิ่งหาเราแล้ว พี่ถ่ายรูปกันหนูไหมคะ
แล้วแต่จะให้เลยค่ะ อืม
นี่เราเคยมาถ่ายรูปกันตรงนี้
ชิน
อู้ยเห็นไหม หมอกหรือฟัน
เป็นร้องอย่างนี้ลิขสิทธิ์
หมอกหรือควัน
มันไม่ร้องอย่างนี้
ร้องเงี้ยร้อง
บอกจางๆแล้ว
ว้
อย่างเงี้ย
กัน
าว
หลบลิขสิทธิ์
อ๋อหลบลิขสิทธิ์
ว้าว
ให้เขาจำได้ไหม ในกระเป๋า
แล้ว มาแล้วน้องมาแล้ว
แอบเจอพี่เหรอลูก
ถ้าหนูขับรถอยู่แล้วแม่แบบตื่นเต้นกับสิ่งรอบข้างหนูว่าหนูเตลิด
นี่นะ
ตะเลิด เปิดเปิงหมด
ถึงดอยปุยแล้วตอนนี้ อ้าวน้องมาแล้วน้องมาหาเราแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องบริการ
ฮะ
มาไหนเนี่ยเดินเข้าไปเลย ไม่ปฏิเสธเลย นี่นี่ร้านนี้ no no ที่เราจะเดิน
โอ้ยหอมข้าวซอย หอมข้าวซอย ข้าวซอยอิสลาม ดอยปุยนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้น ดอยปุย
เจอกระมังเข้าไปในตัว ตัว
ฟรีๆนะครับ
ซื้อ
แม่เป็นไรไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ย
ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะมาแวะชิมไม้ได้ครับน้องจะยืดดอยปุยก็มี
เอาไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้จีโมดอะไรก่อน
โอเคยัง ใช่ถูกต้อง แล้วเราหนูรู้สึกว่า
ของดีของดอย
อ่ะ
มีทั้งหวานทั้งหอม
อ๋อ
ชิมก่อน
จบแล้วเคจบ ทำอย่างนี้ เคจบ
มาหมูซุปแค่แล้วก็เดินไป
อะไรนี่เซหนูอะไร
เหรอ
เซหนู
อะไรต่อเพื่ออะไรดี
มาถ่ายสามคนบ้างไหม
จากการเส้นหนู
จากการเส้นหนู
อีปลาปัวจิมัวบ่าจุก่อนนะ
โปรเจมาไว้โก้นะ
มันบ่ายหรือ
พูดว่าอะไรต่อดีพูดว่าน้องยิ้มหน่อย
น้องชื่อ
ยี่หวัง
รัวเส้นรัว
รัวรัวเล่นรัวรัว
ไอ้ลันทีน่ะ
น้องชื่ออะไรนะพี่ว่า
ลันที
แสงจันทร์
ยี่หวัง
ชื่อเหมือนชื่อเหมือนป้าพี่เลย
ยี่หวังนี่ภาษามงเขาว่าเรียนชี
ยิ้มหน่อยสองนิ้วสองนิ้ว
ย
เอ้ยสองนิ้วน่ารักมาก
ยวนชี
ไม่เอาหรอคะเอาเหรอ
ยี่หวังนี่ก็ว่าลวน
อะไรลูกอะไรลูก
ลูก
ลูกเกืออ่าไปถ่ายกับลูกเกือหน่อย
อันนี้เขาเรียกเผ่าหมอเผ่าอะไร
เผ่าม
งมงเหรอ
ป้าต้องไปเห็นข้างล่างหรือเปล่า
เต่าเหมือนเต่าเปียละเขามึงอย่าเปียละ
ไปไหนอะ
ก็ให้น้องหาพี่ไงคะ
อ๋อให้น้อง หนูเชื่อแสงจันทร์โอ้ยไปร้านกาแฟ
โอ้ไปร้านกาแฟโอ้โหรู้จัก
อร่อยนะ
รู้จักด้วยว่าต้องพาไปร้านกาแฟ
ไปร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
ไปลูก
ไปแล้ว
ไปลูก
แสงจันทร์มัน
อยู่นี่แหละลูก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แล้วก็ไม่เป็นไร
ไหนน้องชื่ออะไร
ขนมปังนะ
อะไรนะคะ
ไม่เป็นไรขนมปังนะลูกยี่หวังยี่หวัง
รัวรัวรัว
รัวรัว
รัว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 สักก่อได้หรอ
ลันทีไอ้ลันที
จุ๊บจุ๊บทำท่าจุ๊บจุ๊บกัน
ยี่หวังยี่หวัง
จุ๊บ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 
เออ
ถูกต้องถูกต้อง นี่ละนี่ละนี่ละไปกาแฟเหรอ
ไปกาแฟถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หาไปกันเจอหาปากกันเจอหาปากกันเจอนี่กันเจอนี่ปากกันเจอนี่มันกาแฟ
ไปร้านกาแฟตามไปหาแม่ ให้แม่พาไปให้แม่พาไปได้ไหม
จ้า
ไปไป
ไอปลาก็
ไปไปน้ำตก
ไม่ไป
ไปน้ำตกไป
พี่โปรโมททางเลย
น้ำตกไปไหนนะ
เป็นสี่สิบแล้วนะ ให้สองใบแล้วนะเนี่ย
ปากกันเจอปากกันเจอ
อ้า โอเคเออเออแหมแหมแหม
ไอ้ท่าเก่งนะ
โอเค โอเค